เฮ้ย เปลี่ยนกฎบาสเถอะห้าแต้มเลยไหม และไทยลีกยังไม่จบ บี จี ต้องการสอบตกต่อไป สวัสดีวันนี้แชมป์จัดไปบาสแอนด์บอลรวมมิตรกันเลยครับ จากสมัยก่อนซุปตาบินเวหาต้องดังพังห่วง ยุคนี้ไม่ใช่แล้วครับ ยิ่งไกลยิ่งดี นี่ครับศึกรวมดาวออลสตาร์ฝั่งตะวันตกชุดเหลืองส่องจนตะวันออกชุดบลูเบลอไปเลยฮะสเตฟานเคอรีชูดมั่นใจไม่ต้องดูโหนี่คือความมั่นใจโรนัลโดบวกสลาตันอิบราฮิโมวิชในคนคนเดียวกันครับชูดแล้วบอลออกจากมือมั่นใจจัดไปเคอรี่อายุ สามสิบสาม นะครับคว้าแชมป์ไปแล้ว สาม สมัยแต่อ่อนกว่าเขา สาม ปีเตี้ยกว่าเขา สาม เซนคือเดเมียนลิลลาร์ดจากครึ่งสนามก็มานะครับโอ้โห แบบนี้มันควรให้ สี่ หรือ ห้า แต้มไปเลยปะเนี่ย พี่น้องว่าไงครับถ้ายิงจากครึ่งสนามนี่ควรให้กี่แต้มนะผมว่าถ้ามันไกลขนาดนี้ สาม แต้มมันน้อยไปหรือเปล่าแต่จะเป็น สี่ หรือ ห้า ให้แฟนๆพี่น้องตัดสินใจมาอ่ะเม้นมาครับยิงไกลอย่างนี้ควรได้กี่แต้ม เคอรี่บอกไอ้น้องทำอะไรข้าก็ทำได้แกงกะรีเคอรี่จัดไป ยี่สิบแปด แต้มครับ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายเกมใครได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต้มก่อนชนะลิลลาร์ดจบซะโอ้โหการจากพอร์ตแลนด์จัดไป สามสิบสอง แต้มครับ มาวันนี้ตัวพ่อ สาม แต้มไม่ได้มีแต่เคอรี่แต่มีน้องเลลด้วย จากตัวพ่อ สาม แต้มมาดูตัวพ่อไทยลีกครับ บี จี พี ยู แม้จะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกใน History ไปแล้วแต่ยังมีอีก สอง สถิติครับ หนึ่ง ทำแต้มเฉลี่ยต่อนัดมากสุดเดี๋ยวรอจบฤดูกาลเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับกับ สอง ต้องการจบฤดูกาลโดยการสอบตกภาษาไทยต้องการสะกดคำว่าแพ้พ่ายไม่ได้
โอ้ย
เหลืออีกแค่สามนัดเท่านั้นครับแต่โจทย์ยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่า บี จี ต้องบุกไปเยือนสุพรรณสุพรรณกำลังต้องการได้แต้มเพื่อหนีตกชั้นเพราะตอนนี้ถ้าจบแบบนี้ตกชั้นอยู่นะครับแล้วเจ้าบ้านสุพรรณก่อนจบเกม เก้า นาทีโขกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับสิ่งที่แฟนๆ บี จี ฝันมันยังคงเป็นไปได้หรือไม่แชมป์ปีนี้ชุดแดงจะเหลือแรงสร้างสถิติไร้พ่ายต่อไหมแต่แค่สองนาทีหลังจากเสียประตูสารัตอยู่เย็นเปิดดิโอโก้กองหน้าบราซิลปิดเกมครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บี จี บุกเสมอสุพรรณจบแบบนี้หมายความว่าผ่านมาแล้ว ยี่สิบแปด นัด บี จี ยังไม่เคยแพ้ครับชนะ ยี่สิบสาม เสมอ ห้า เหลืออีกแค่ สอง นัดพี่น้องว่าจะจัดไปตกภาษาไทยต่อไปได้หรือไม่ผมว่า เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่าเขาทำได้พี่น้องว่ายังไงก็เม้นมานะครับและคืนนี้ เจอกันใหม่ช่อง สาม สิบหก ทั้งโลกดูถูกว่าเขาตัวเล็กไปหุ่นคนไทย และเขาทำไงถึงกลายเป็นนักบอลที่เก่งสุดแต่ดังน้อยสุด ได้ trophies มากกว่าเมสซี่ ทีมกล้าขายโรนัลโดทิ้งแต่ไม่กล้าแตะโมดริช โลกโซเชียลฮิตอะไรเขาไม่สนใจ คืนพฤหัสนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก